ข้อมูล BMW Series 1 ฉบับกระเป๋าใน 1 นาที ภายนอกปรับไฟหน้าไฟท้ายให้ดูคมเข้มขึ้น แนวกระจกหน้าต่างติดหมายเลข1ส่วนเครื่องเบนซินไม่มีตัวอักษร I อีกต่อไป โดยมีดีไซน์ให้เลือก 3 แบบคือ แบบธรรมดา M Sport และ M135 ซึ่งจะมีขนาดตัวถังดังนี้ ส่วนสีรถเลือกกันจุใจถึง 8 เฉด ภายในนำแดชบอร์ดจาก X1 มาแปลงให้ดูสปอร์ตขึ้น ทั้งจอแสดงผลแบบ Curved Display ติดตั้ง BMW OS เวอร์ชัน9 ช่องแอร์ที่ดูล้ำแหวกแนว พร้อมสวิตช์ควบคุมแยก ปุ่มทุกอย่างจะอยู่คอนโซลกลางหมด และติดตั้งลำโพงจาก Harman Kardon สำหรับเบาะนั่งในแต่ละรุ่น ก็จะมีเฉดสีและวัสดุดังต่อไปนี้ เสริมฟังก์ชันด้วยเบาะนั่งทรงสปอร์ต และเบาะหลังฟังก์ชันครบ ขุมพลัง มีให้เลือกทั้งเครื่องดีเซล และเครื่องเบนซิน บางตัวมีระบบ Mild Hybrid ด้วย เริ่มทำตลาดในช่วงปลายปี 2024 ส่วนเมืองไทยจะมาหรือไม่ค่อยมาดูกันต่อไป